ผมสวัสดีครับบี้เดอะสตาร์นะครับก็ฝากถึงหนังสือ Bualoy นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ผุดหนังสือนี้ขึ้นมานะครับในโลกสังคมที่วุ่นวายเป็นหนังสือที่ดีเป็นหนังสือ Bualoy นะครับที่ผุดขึ้นมาให้แง่คิดให้มุมมองอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างออกไปให้กับประชาชนคนไทยเรานะครับแล้วก็วันนี้ บี้ก็มีนี่เลยครับ เสื้อตั้งชื่อว่าเสื้อของการอยู่ร่วมกันนะครับคำสี่คำที่เอาไว้ใช้ในการอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะก็มีสวัสดีครับเจอกันก็สวัสดีครับเวลาเขาให้ของอะไรก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ เวลาทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเราทำแล้วก็ขอโทษครับแต่ว่าสี่คนสี่คำสี่ประโยคนี้ก็มีความเกรงใจต่างๆการนับถือการนอบน้อมถ่อมตนอะไรก็รวมอยู่ในสี่ประโยคนี้ด้วยครับแล้วก็ฝากเสื้อตัวนี้ไปประมูลด้วยกันแล้วกันครับ
เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody.